สิ่งหนึ่งที่คนประสบความสำเร็จไม่มี แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จมี คืออะไรรู้ไหมคะ คือข้ออ้าง คนที่ประสบความสำเร็จจะไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้น ถ้าเขาคิดจะทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาตั้งเป้าหมายไว้แล้ว ว่าเขาต้องทำมันให้ได้ เขาจะต้องไปถึงเป้าหมายให้ได้ เขาจะต้องประสบความสำเร็จ เขาถึงไม่เคยมีข้ออ้างอะไรเลย แต่กับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ จะสรรหาข้ออ้างให้ตัวเองได้ตลอดเวลา แต่ยกตัวอย่างเช่น อ้างว่าฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จน่ะ เขาไม่มานั่งคิดหรอกนะว่าเฮ้ยฉันไม่เก่ง ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้ ฉันทำไม่ได้หรอก เขาไม่คิดอย่างนั้น ถามว่าแล้วจะแก้ยังไง ถ้าอ้างว่าฉันไม่เก่ง แก้โดยการเรียนรู้ เรียนรู้จากตำรา เรียนรู้จากหนังสือ จากออดิโอบุ๊กต่างๆ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว คลิปต่างๆมีเยอะแยะ หนังสือเยอะแยะมีให้อ่าน ทำให้รู้ว่าเฮ้ย อะไรที่ทำให้คุณเก่งขึ้น ถ้าไม่รู้ก็เรียนรู้ มันก็คือแค่นั้น มันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด ทุกคนต่างเคยผิดพลาด ทุกคนต่างเคยล้มเหลวมาด้วยกันทั้งนั้น ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าเอาข้ออ้างว่าฉันไม่เก่งมาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้คุณไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง สอง อ้างว่าไม่มีเวลา ทุกคนน่ะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ถ้าคุณจะอ้างว่าไม่มีเวลา คุณต้องคอยดูแลลูก คุณต้องทำงาน คุณต้อง เอ่อ อะไรก็ตามแต่ ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน คนที่ประสบความสำเร็จเขาก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวคุณก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะ การแก้ปัญหาโดยการที่อ้างว่าไม่มีเวลานี่คือ รู้จักบริหารเวลา แค่นั้นเอง คนที่ประสบความสำเร็จเขารู้จักบริหารเวลา ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะ คุณแค่รู้จักบริหารเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย คุณทำอะไรบ้างในแต่ละวัน กินข้าวใช้เวลาเท่าไหร่ อาบน้ำใช้เวลาเท่าไหร่ ทำงานใช้เวลาเท่าไหร่ เล่นสื่อโซเชียลต่างๆ ใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะ คุณบริหารเวลาให้เป็นว่าอะไรที่มันสำคัญ อะไรที่มันควรมาก่อน อะไรที่ควรมาทำทีหลัง คุณต้องรู้จักบริหารเวลา อะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณทุ่มเทเวลากับตรงนั้นให้มันมากๆ แค่นั้นเอง เวลาคุณจะมีเหลือเฟือเลย เพราะฉะนั้นอย่าอ้างเรื่องไม่มีเวลา ทุกคนมีเวลาเท่ากัน สาม อ้างว่าไม่มีทุน ต้นทุนมันน้อย ฉันไม่มีต้นทุน ข้ออ้างเหล่านี้มันใช้ไม่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะ ที่เขาไม่ได้ใช้ทุนจากตัวเงินเลย แต่เขาใช้ทุนจากสมอง จากความคิดจากไอเดียของเขา ทุกคนมีทุนเท่ากัน ก็คือสมอง กับสองมือ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณลบคำว่าต้นทุนไม่มีออกไปได้เลย ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆนะ คุณจะไม่อ้างเลยเรื่องต้นทุน คุณจะหาโอกาส หาโอกาสว่าทำยังไง ทำอะไรโดยที่ไม่ต้องใช้ทุน ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จโดยที่ฉันไม่ต้องใช้เงิน ทำยังไง คุณบอกว่าคุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ไม่มีเงิน คุณตันก็ไม่มีเงิน คุณตันยังเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาศึกษา เขาใส่ใจกับเวลาที่เขาต้องการ สิ่งไหนที่เขาต้องการ เขาเอาเวลาทุ่มกับมัน แล้วที่สำคัญนะ คนที่ประสบความสำเร็จ โดยที่ไม่ต้องใช้ทุนเลยคือ มีความคิด มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดีย เอาจากสิ่งที่ตัวเองมีมาทำเงิน มาทำธุรกิจ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่มีเงิน คุณแก้โดยการ คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร คุณมีความรู้เรื่องอะไร คุณเก่งเรื่องอะไร คุณมีประสบการณ์เรื่องไหน เอาเรื่องนั้นมาทำเป็นธุรกิจของตัวเอง วันนี้จะฝากไว้นะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากประสบความสำเร็จ อย่ามีข้ออ้างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ